สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวมเลขเด็ดพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ อี พี นี้แอดก็มีแหล่งแนวทางข้อมูลเลขเด็ดเลขดังจากอาจารย์หลายๆท่านมารวบรวมไว้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันจะเป็นเลขเด็ดจากอาจารย์ท่านใดบ้างนั้นโปรดติดตามกันให้ดีเลยนะคะแต่ก่อนรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเลขเด็ดงวดต่อไปกันด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูเลขเด็ดแนวทางท่านแรกกันเลย เอาละค่ะเรามาดูแนวทางข้อมูลท่านแรกกันเลยนะคะแนวทางท่านนี้ท่านให้สามตัวมานะคะมีหกหนึ่งสอง หกหนึ่งสาม สี่หนึ่งหก ห้าหนึ่งหก ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าสองสี่ ห้าสองหก ห้าสองแปด หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม และหกศูนย์หนึ่ง สองตัวท่านให้มามี สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สามแปด ห้าแปด หกแปด และเจ็ดแปด ขอบคุณแนวทางข้อมูลเลขดังคนบ้านสวายของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปค่ะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้สองตัวมานะคะ ให้แปดเก้าค่ะ ท่านเน้นเลขเด่นให้มีแปดจับคู่ให้มีแปดสองและแปดสามมีเก้าสี่และเก้าเจ็ด สามตัวสองชุดมีสี่เก้าเจ็ดและสามแปดสองให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลค่ะเรายังอยู่ที่แนวทางข้อมูลท่านเดิมนะคะแต่ว่าแอร์จะขึ้นสถิติย้อนหลังของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันก่อนท่านให้เน้นเด่นเลขหกมาก็ผ่านนะคะใครชอบแนวทางท่านนี้สามารถแคปหน้าจอหรือจดข้อมูลไว้ดูเป็นแนวทางได้เลยขอบคุณแนวทางข้อมูลท่านนี้ด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยนะคะเป็นแนวทางชุดบนค่ะให้เลขแนวทางเป็นหลักสิบบนมานะคะก็ให้มีดังนี้ค่ะหลักสิบมีศูนย์มีหนึ่ง สอง สาม แปดและเก้าท่านผู้ชมชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถนำสูตรข้อมูลท่านนี้ไปใช้ได้เลยนะคะขอบคุณแนวทางที่นำมาแบ่งปันกันค่ะขอบคุณแนวทางเอสเปรสโซ่ร้อนงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะเรามาดูแนวทางท่านต่อไปกันเลยค่ะแนวทางท่านนี้ท่านให้สามตัวบนมานะคะมี สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เจ็ด ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าเจ็ด ขอบคุณแนวทางข้อมูลแอดโตด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลอีกชุดนะคะให้สองตัวมาหกชุดค่ะมีข้อมูลดังนี้มี ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และเก้าสี่ เก้าเจ็ด ห้าสอง และเจ็ดสอง สองขออภัยค่ะสามตัวบนสี่ชุดมี สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เจ็ด ห้าเก้าสี่และห้าเก้าเจ็ดก็เป็นอีกแนวทางข้อมูลหนึ่งของแอดโตนะคะขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยนะคะแนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้เป็นเลขเด่นมามีสองและสามจับคู่สองตัวให้มีสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สาม หนึ่งและสาม สาม สามตัวบนสองชุดมีเก้า สาม หนึ่งและห้า สาม หนึ่งให้ไว้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ได้อีกเช่นเคยขอบคุณแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางท่านต่อไปกันเลยค่ะแนวทางท่านนี้ท่านให้เลขเด่นแปดมานะคะก็เน้นจับคู่ให้มีแปด ศูนย์และแปด สอง สามตัวบนห้าชุดมีหนึ่ง แปด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง สาม แปด ศูนย์และสาม แปด สองให้ไว้เป็นแนวทางให้ด้วยให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยขอบคุณแนวทางเซอร์เวย์ไทยวัดด้วยค่ะ เรายังอยู่ที่แนวทางข้อมูลเดิมของ แอดเซอร์เวย์ไทยวัฒน์นะคะเป็นข้อมูลสถิติย้อนหลังของงวดเก่าวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแอดก็จะขึ้นข้อมูลไว้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ทบทวนเพื่อ เป็นการประกอบการตัดสินใจเลือกนำข้อมูลแนวทางไปใช้นะคะก็ให้เด่นเก้ามาหวยออกเก้าห้าก็ผ่านใครชอบแนวทางท่านนี้ก็ตามต่อกันได้เลยก็มาทบทวน อีก หนึ่งงวดนะคะของวันที่สิบหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้เด่นหกมีหก สองก็ผ่านนะคะใครชอบแนวทางท่านนี้สามารถเอาแนวทางท่านนี้ไปใช้ได้เลย ขอบคุณแอดเซอร์เวย์ไทยวัฒน์ด้วยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะมีเลขเด็ดแนวทางจากอาจารย์ท่านใดที่ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ ชอบกันบ้างก็จดแคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะใช้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันของงวดต่อไปนี้นะคะใครมี อยากได้ข้อมูลแนวทางจากอาจารย์ท่านใดก็สามารถ ทักคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็จะหาข้อมูลแนวทางท่านนั้นมานำเสนอไว้ อี พี ต่อ อี พี ต่อไปนะคะก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปดีๆต่อไปกันด้วยขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ